นอน Mirror
เหลอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะเดินทางไปโรงเรียนกัน โดยเราจะใช้อีกทางหนึ่งนะคะและนี่ก็คือเพื่อนของเรา อันนี้ก็จะมีหลิงหลิง
ฮัลโหล
บีมบีมมุก แล้วก็ถั่วค่ะ ชื่อกิ๊กค่ะ ก็คือพวกเราอยู่ห้อง C คือที่ดารุณน่ะ รุ่นเราอ่ะ รุ่นสิบเอ็ดอ่ะ มีสามห้อง
ก็จะมีห้องตามชื่อย่อของเรียนเราเลย นั่นก็คือ E S C ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีประมาณ 20 ถึง
สาม
30 คน แต่ว่ามันก็ไม่เคยถึง 30 คนสักทีนะคะ ห้องพวกเราก็มีเท่าไหร่นะ 26 คน
ใช่
แต่ละห้องจะแบ่งตามเอกลักษณ์ของแต่ละคนไปเลยค่ะ มันจะเป็นความโดดเด่นที่ไม่มีใครเหมือนแน่นอน
ใช่ ไหนเราลองอธิบายซิว่าห้องเราเป็นคนยังไง
ห้องเราเป็นคนยังไง
ห้อง ห้องเราเป็นคนที่แปลกค่ะ ติสมาก
ห้องนี้ก็น่าค่อนข้างหน้าตาดีนิดนึง
เรา
ค่ะ ไม่นิดค่ะ
พวกเราพวกเราสุดทุกทางค่ะ
ใช่
ยกเว้นด้านการเรียนค่ะ
จริงค่ะ
บ้าวิชาการเราก็เด่น
ค่ะ
สันทนาการคือสุดยอดค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ แต่เราก็จะจบแล้วไม่ได้สั่นนานมากแล้ว
ใช่แล้ว
สองปีแล้วค่ะเหงามาก
คิดถึงกันไหม
คิดถึง
แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นน้องรุ่นดีตั้งแต่รุ่นที่สิบสามขึ้นไปเนาะก็จะมีห้องสี่ห้องแล้ว ก็คือจะมีห้องเคด้วยก็คือห้องโคเซนนั่นเอง ส่วนในปีถัดๆไปก็มี plan ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อห้องว่าอะไรแต่ว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนเนาะก็รอติดตามชมกันได้ใน vlog ของคนอื่นนะคะ
หนึ่งสอง
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตึกสรบกันแล้วทุกคน แล้วก็เพื่อนเราจะแวะมินิมาร์ทชื่อว่า
โม
โมเน
เน่
่
ไม่เคยอ่านชื่ออยู่มาตั้งหลายปี
คือ นี่เรามีมาตรการข้อป้องกันด้วย นี่ก็คือมินิมาร์ทของเรานะคะ มีทุกอย่างที่ต้องการป๊อปคอร์นอร่อยมากเลย อ่า นี่ก็เป็นโรงอาหารของเรา มีสองชั้นด้วยใช่ไหมบีม
ใช่เนี่ยมีชั้นล่างกับชั้นบน ชั้นบนมีแอร์ด้วย
ใช่ ซึ่งเด็กดารุณก็คือเขาให้กินชั้นบนเนาะ จะได้ไม่รบกวนพวกนักวิจัยในนี้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยไปดูร้านอาหารกันซิ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ขายอะ่ะ ก็คือที่เนี่ยจะมีร้านเตี๋ยวป้าที่อร่อยมากเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
แล้วตรงนี้นะให้หันมาทางนี้ ทางนี้นะข้าวโพดคั่วอร่อยมากเลย ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ
นี่เจอยู่นี่ แล้วก็จะมีร้านสองน้ำ เอ้เว็บไซต์หวัดดีค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นห้องเรียนแล้ว นี่ก็คือที่ทิ้งช้อนส้อมของเรานะคะ นี่
มาถ่ายวันนี้สะอาดมากเลยอะ
ก็วันนี้สะอาดไง นี่ทุกคนเราก็จะเดินไปโรงเรียนกันทางด้านหลัง วันก่อนเราเดินเข้าทางด้านหน้าไปแล้ว เนี่ยนะคะ นี่ก็จะเป็นทางไปโรงเรียนของเรา อาคารสำนักงาน และวิจัยพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ เดินลงไปสักพัก ตรงนี้ก็จะมีร้านถ่ายเอกสาร ซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยใช่ไหมคะพี่กิ๊ก
มีร้านเดียว
ใช่ค่ะ มีร้านเดียวค่ะ นี่ร้านถ่ายเอกสาร นี่ ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อน เมื่อก่อนคือปีที่แล้วอะ เราจะเข้าแถวทุกวันจันทร์อะที่ข้างล่างตรงโถงนี้ แล้วก็ขึ้นห้องกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ไปเข้าที่หอหมดแล้วใช่ไหมพี่กิ๊ก ใช่แล้ว และนี่ก็ลิฟต์ค่ะ ชั้นหกนะคะ ของดรุณสิกขาลัย เย่
มาแล้ว
ลิฟต์มาแล้
มาแล้ว ไปเร็ว
ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยืนตามซอกซอย
นี่ พวกเราก็จะเรียนอยู่กันที่ชั้นหกนะคะ ตึกนี้แหละ
สรบ
ใช่
สรบย่อมาจากอะไร
เมื่อกี้พูดไปยังไม่ทันเสร็จเลยบีม
อ๋อเหรอ
สิ่งที่เป็นระเบียบ
ฮะ
สรบ
สรบ นี่เขาเปิดออกไปก็จะเจอป้ายโรงเรียน
นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่เรามีเป็นทองแดงด้วย เพราะว่าเขาบอกว่ามันสามารถฆ่าแบคทีเรียและไวรัสได้
ออกไปเร็ว
อ่านี่ไงดูโรงเรียนของเราสวยงามพอบอกว่ามันย้ายได้ด้วยนะคะ
ลองเล่นไหมคะ แค่นี้แหละพอ
อุ้ยตายแล้ว
ขยับให้ดูนิดนึงเป็นกิมมิค
นั่นน่ะเอาข้างบนลงมา
แหมสวยงาม
ก็ได้แค่นี้แหละค่ะที่เหลือมันก็ติดแล้วค่ะ
ไปค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีเลี้ยง
ใช่มีเหรียญนี่ก็เป็นชั้นส่งงานนะคะ
เอกสาร
แล้วก็การขอเอกสารต่างๆ จริง ๆ แล้วสามารถขอทางเว็บโรงเรียนได้เลยนะคะ
นี่
อันนี้ก็ห้องสำนักงานค่ะ ถ่ายได้หรือเปล่าไม่รู้
ตรงนี้ห้องผอ
นี่ก็จะเป็น ห้องผอค่ะ เออผอไม่อยู่ นี่ก็ห้องเรียน
เสียงดังๆแบบนี้ก็
ดังๆนะคะ
นี่ก็จะมีห้องพักครูหนึ่งห้องค่ะ
เสียงดังๆแบบนี้ก็ต้องมาจาก 6C อย่างแน่นอน
ค่ะ เพราะว่ามาโรงเรียนห้องเดียว
เปิดประตูไป อย่าเสียงดังสิคะ
ถ่ายรูปเสียงดังมากมาย ถ่าย vlog
อันนี้คือ
จูนออกมา คุณจูน อาจารย์จูนออกมา
อันนี้อาจารย์ภาษาไทยของเรา
เราเกิดวันเดียวกัน นี่คือความลับสุดยอดของเราสองคนคือเราเกิดวันเดียวกัน ไม่จำอีกแล้ว ก็พูดกันมาสามปีแล้วนะจริงก็พูดมาสามปีแล้วว่าเราเกิดวันเดียวกันอย่า
มีปิมปิดคนด้วยจาน
จริงเหรอจริงเราเกิดวันเดียวกัน ก็พูดมาสามปีแล้วเราไม่เคยจำเลย ไม่เคยจะใส่ใจเลยเด็กที่เกิดวันเดียวกับเธอคนนี้ เด็กที่เราแววแววที่อาจารย์ฉลองวันเกิดอะ
แล้วก็ทุกคน วันนี้เราจะเรียนนาฏศิลป์กันโดยการใส่ผ้าแดง สุดยอดไปเลย นี่ วันนี้เราก็เรียนนาฏศิลป์กันนะคะ ใส่ผ้าแดง อาจารย์ที่สอนเป็นอาจารย์เชิญมาจากเอ่อโรงเรียนทวีทาพิเศษกนะคะ เพราะว่าอาจารย์โรงเรียนเราไม่ได้มีอาจารย์สอนนะคะ นี่
มันใหญ่มากเลยอะเพื่อน
แล้วก็ครับ
คุณเจ เป็นไงครับการใส่ผ้าแดง
ครับ แน่นมาก แล้วก็คนก็รู้กันแล้วว่ากูอ้วน
คุณเอื้อง เป็นไงคะคุณเอื้อง
เป็นเป็นปกติค่ะ
ดูนะคะ
ลืมใส่ให้เราด้วย
นี่ค่ะ อันนี้คือพี่บีมนะคะ เป็นพี่รุ่นก่อนหน้าแต่ว่าไปแลกเปลี่ยนมา
เนี่ยนะทุกคนวันนี้เราก็จะมีแข่งทีมกันนะคะ ก็พวกเราก็จะเป็นทีมสาว สาวห้างสรรพสินค้าดอกบัวค่ะ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีฟ้า
เออเป็นสีฟ้าแล้ว
เราได้ชุดเก่าเขามาไงเออ
อ๋อ
ใช่ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่ทุกคนแล้วก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นติดโควิดคนมันมาไม่ครบเลย ก็เลย ก็เลยแบ่งทีมพระชายหญิงกัน รอรับชมได้
พอดีว่าม .6 มันว่าง ไม่ต้องเรียน แล้วยังดูเป็นเสื้อแขนกุดสองชั้นเลย ขอโอกาสแชร์เน็ตให้ตัวเองอีกครั้งได้ไหม
ก็เรียนบาสเสร็จแล้วแต่ว่าคือมันเหลือหนึ่งชั่วโมง ก็คือเขาให้เล่นได้ หรือไม่ก็ซ้อมสอบ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ขยันมาก
แล้วกลับไปอ่านหนังสือสอบกันครับ
เย้
ใช่
แต่ว่าเรากดยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว แต่เราขี้โมว่ะ แต่กูก็ดีใจที่กูกดยืนยันสิทธิ์ไปเฮ้ยแต่กูไม่ได้เรียนแล้วเว้ย
ก็คือคนตรงนี้ก็คือยังนะแต่ว่าคือสอบไม่ติดแต่ก็ยังใจเย็นอยู่
ใช่
ใช้ใช้ไปครับ สิทธิ์มีให้ให้ยืนยันตั้งสามรอบ
แต่ไม่มีให้ยืนยันนะสิ
มึงมีเพื่อน
เด็กรอบสามนะสิอ๋อเออว่ามีนี่หว่าลืมแต่ว่า
มึงมีให้ยืนยันเพื่อน
คือเราก็มีแต่ว่าเราไม่ได้กดยืนยันทุกคนคือเราอะติดวินวะแต่ว่าเราไม่เอาคือเราอยากได้ทันตแพทย์ ก็รอบสามเราเจอกัน เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำที่ลุงหาดร้านประจำของเรา
ปิ้ง ใช่ครับ
วันนี้เราจะสั่งเมนูสุ่มใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว สุ่มของความสดชื่น
ใช่
ตักทักหวานมาถ่าย vlogger อีกแล้ว มาถ่ายเป็น beauty blogger กันไหนปะใช่ไม่ได้ไลฟ์สดมาถ่ายอัดไว้
แหมลุงค่ะ
ลุงหันพูดอะไรให้กล้องหน่อยลุงหันพูดอะไรให้กล้องหน่อยเฮ้ย
ดีนะครับ
ลุงหันสั่งเมนูสุ่มนะ นี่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 ดู อ่าเมนูสุ่มแล้วก็เขียนความรู้สึกสุ่มกี่บาทนะสุ่มยี่สิบปะ
เออ
สดชื่น นี่เราต้องใส่ feeling ไปด้วย เดี๋ยวลุงหันปั่นอะไรมาก็ไม่รู้ให้ <laughs> สดชื่นสาม
อ่านวันนี้ปั่นอะไร เอ้ยสุ่มอะไรมาให้หนู เอ้า
ลุงก็สุ่มเหมือนกันไงลุงก็จำไม่ได้จะใส่ไว้
เอ้าโถเลย
มาทดลองดูดมีต้มนะ
เออ มีส้ม
มีสับปะรดด้วย จริงเหรอ แล้วมีอะไรวะแต่สดชื่นจริง
สีเหมือนมะละกอเลย
อืม อร่อยอ่ะทำไมลุงหันลุงหันลุงหันอะไรมา มันอร่อยอ่ะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่ามันจะไม่ได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมลุงหันเพราะว่าเราจำกันไม่ได้ เมนูอะไรอะลุงหันใส่อะไรวะ
แล้วอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อย่าลืมมาอุดหนุนลุงหาน
ลองกิน.